อ้าวบุญพารวย
เออ
หมู่บ้านก็เห็นได้ยินข่าวว่าไปดูสถานที่ที่จะแก้บนกับปู่ร้อยเอ็ดเป็นจังใดเพิ่นนัดมือมือใดเดี๋ยวเนี้
ที่เด็ดที่บอกให้
ที่เด็ด
ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้บ่จบนี่พลาดหนักแล้วพลาดเลยคันเบิ่งคลิปนี้บ่จบนี่เลขก็อยู่ในนี่ล่ะ
เอาไว้บ่
เออ เลขฝันน่ะ เห็นแล้วเห็นครบแล้วทะเบียนน่ะ
เห็นกบสี่โตแล้ว
เห็นครบสี่ตัวแล้วทะเบียนน่ะ
โอ้หลังจากที่เห็นสามกับเจ็ด
จำได้ว่าสองแปดเก้าห้าน่ะ
ค่ะ
จำได้ว่าออกมาสามตัวตรงแต่ว่างวดนี้ที่เป็นจังได
สามตัวตรงจังใด
เออ เที่ยวแรกแม่นบ่
แม่น
เที่ยวแรกเพิ่นเห็นเป็นสามเจ็ด
ค่ะ
อ่าแต่ว่าเลขมันมีสี่ตัวมันเป็นหยังคือเห็นแค่สองเอ่อสองตัวเพิ่นว่า
อืมวันนี้ไปสอบ
อ่าแต่ว่าเมื่อคืนนี่เห็นแล้ว
สอบมันมาแล้วเห็นครบ
เห็นครบ
ปาดขนกิ้งลูก
เห็นครบแล้วน้อยเอ้ยเห็นครบแล้วบ้านนี้ว่าซั่น
คุณน่ะขนกิ้งหนูลูกเอ
เออ้
ยเอาอีกแล้วบัดนี้
นี่ละผู้ใดเบิ่งคลิปนี้บ่จบพลาดเลยสิบอกให้ดูให้จบผมจะพูดให้ยาวที่สุดว่าซั่น
เนาะ
<laughs> บ่แม่นว่าหมายสิเว้าให้เข้าใจที่สุดนั่นล่ะ
เจ้าบ้านวางยาวกับสิบคน
<laughs> สิเว้าให้เข้าใจที่สุด อ่า ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวสิเว้าถึงสถานที่ที่เพื่อนจะไปแก้บนก่อน
ค่ะ
สถานที่ที่สิไปแก้บนเนี่ยเห็นบ่
และวันที่ด้วยเท่าไหร่
อ่าสถานที่ที่ไปแก้บนนี่คือ พอดีไปเมื่อวานเนี่ยเห็นบ่มีโอกาสได้ไปคุยกับเจ้าอาวาสเพิ่นเจ้าอาวาสเพิ่นกำลังรอพระประธานนี่
เป็นในวัดบ่ค่ะเดี๋ยวเป็นในวัดบ่ที่จะไปแก้บนนี่
ข้อสำคัญ ฮะ ในวัดเลย
โอ
ในวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยใดสมัยใดมาพุ่นแต่
้ ไกลจากเฮาบ่นี่ไกลบ่ไกลคักบ่
ฮะ ไกลจากเฮาก็พอสมควรอยู่เด้เมื่อวานไปก็ได้
อืมแม่นบ่
อ่า
เพราะว่า เอฟ ซี อ่ะเดี๋ยวรอฟังเนาะ
อ่าเดี๋ยวค่อยรอฟัง
อ่ะ
แล้ววันนี้เพิ่นกำลังรอพระประธาน พอดี เอฟ ซี ที่มาร่วมงานสิก็สิได้บุญนำเพิ่นก็สิได้ร่วมบุญร่วมทานรอพระประธานทำแก้บนด้วยได้สร้างบุญหล่อพระประธานด้วยเพิ่นเฮ็ดพระประธานใหญ่ก็เฮ็ดพระ
ค่ะ อ่า
ประธานในอยู่ภูมินั่นละอยู่ติดกันนั่นละครับกับมองสิไปแก้บนมันต่อติดกันเลย
เยอะอืม เดี๋ยวเอฟซีเดี๋ยวถามแน่แม่ เอฟ ซี ว่าได้ซื้อบายสีบายหยังบ่เดี๋ยวเพิ่นจะโอนเงินมาซื้อ แล้วก็จะโอนมาให้
เอ่ออยากอยากได้แต่ผลไม้
อ๋อน้องเจบุญด้วยเพราะเห็นเจบุญมักพานว่าซั่น
น่ะ อ่า
เออจะซื้อมาให้
อยากอยากได้ผลไม้แต่ว่าคันมีบายสีด้วยก็จะดี
เนาะ
อ่าคันมีบายสีด้วยแห้งสีดี
นั่นแหละมันบอกว่าถ้ามีเดี๋ยวพี่จะโอนตังมาให้เท่าไหร่แล้วก็ไปซื้อ
อ่า
เพราะว่าเราบ่ได้มาเราอยู่กรุงเทพ
บายสีอาจจะเป็นบายสีปากชามแล้วก็มีผลไม้รากไม้อยากได้เจ้าภาพผลไม้อยู่ตอนนี้
อืม ค่ะ เจ้าภาพผลไม้ยังบ่มีเนาะ
แม่นอยากได้เจ้าภาพผลไม้
พวกลงท่านหมอลำ
อ่าผู้ใดสิฝากแก้บนก็หิฟ้าวฟ้าวฝากมาผู้ใดบ่ได้เดินทางมานะถ้าจะฝากแก้บนร่วมกับอ่าบ่แม่นแก้บนฝากบน
เล็บ ค่ะ บน อืมบน
อ่าฝากบนร่วมกับบุญพารวยเนี่ยก็ฟ้าวส่งไล่ซื้อมาสิบนว่าอีหยังเนี่ยก็ฟ้าวแจ้งมา
ค่ะ โอ้ยหนูก็สิบนคือกัน
อ่าไม่อีกแล้วสาย
บ่นี่ไหม
อ่าไม่อีกแล้วใส่ความหมายบ่
โอ้คลิปนี้โอ้
เออบนนี่ละ
ยมื้อคืนเนาะ
อ่าผู้ใดสิบนบ่มีโอกาสมาสิสิให้บนให้อะนะอ่าผู้ใดสิบนหยังแหน่สิกะเฮ็ดขันบนไผบนมันกะบนให้สุขูสุคนนั่นล่ะเอ้า
อืม เท่าไหร่ละคันบุญ
บ่รู้จักละบ่ได้คุยกับพ่อจำเมื่อวานพ่อจำไปพาเมียไปฟอกไต
อ๋อประจำวัดน่ะบ่ค่ะ
อ่าพ่อจำพาเมียไปฟอกไต
ค่ะได้คุยแต่กับอาจารย์บ่
ว่าซั่น ได้คุยกับเจ้าอาวาสผู้ผู้มีสิทธิ์ตัดสินใจอีหยังทั้งเบิดอยู่หั่น
ค่ะ
อ่าแต่ว่างานนี่บอกไว้ก่อนว่าวันที่เท่าไหร่วะที่
วันที่เท่าไหร่
วันที่ยี่สิบห้าตรงกับวันพฤหัสเดือนนี้
อ๋อวันที่ห้าที่ถึงมื้อนี้ยี่สิบเนาะ
แม่น
แสดงว่าอืมต้องต้องบอกแม่โคราชนี่มาก่อนหนึ่งวัน
อ่า อ่า แม่น
ค่ะ
แต่ว่าเพื่อนคลิปน่ะสิปล่อยตัวเลขบ่ายนี้
นั่น
ปูน่ะจะปล่อยตัวเลขบ่ายนี้
ที่เอามาครบสี่ตัวนี่บ่
แรงแม่นใส่
หรือว่าหรือว่าเลขปู
บ่แม่น เลขลับนั่นล่ะเนาะของปู่ร้อยเอ็ดล่ะเนาะ
โอ้ที่เพิ่นเคยให้เราถือตลอดเนี่ย
แน่น
ปล่อยเย็นนี้
อ่าแต่เลขฝันจะพูดในคลิปนี้
อ๋อเอา
เลขฝันเพิ่นน่ะที่มันเข่าสองแปดเก้าห้างวดบางนึงกันว่า
จ้ะ แม่นค่ะ
แต่ฝันงวดนี้นี่สิเว้าในนี่คือฝันเต็มๆสิเว้าสู่ฟังวางสิว่าเห็นเป็นเลขตัวใด
เออ เอาเว้าดูบัด
อ่าอย่าพลาดเตรียมปากกามา
จด
อ่ากอบโอจด
แคป <laughs> แคปบ่มันกอบแคป
อืม อ่า อ่าแคปโอ้ยเว้าผิด
เออเว้าผิดเว้ย
อ่าเตรียมปากกามานะนะในส่วนของตัวเลขเนาะตัวเลขเน้นสามตัวบนสองตัวล่างเป็นรับกองฉลากเพื่อนน่ะนะ
ค่ะ
เย็นนี้
เย็นนี้ค่อย
ช่วงเย็นๆ
โอ้ที่แรกว่าจะ
เพื่อนบอกว่า
ที่แรกว่าจะปล่อยยี่สิบห้าปู่ใจดีให้ปล่อยให้มื้อนี้เลยบ่
ยังไม่เน้น
ยังไม่เน้น
จะปล่อยชุดไปให้ดูก่อนตัวเน้นจะไปเน้นวัน
เออ ยี่สิบห้า
แก้บนยี่ห้า
โอ้เอา
ที่เน้นให้นะมันเป็นเพิ่นเฮ็ดเป็นช็อตเป็นช็อตอยู่
ทันอยู่ดอก แม่แผงลอตเตอรี่สิบ่ตีกันบ่เนาะบัดนี้เนาะ
เอาปล่อยปล่อยแล้วก็เพิ่นยังบ่เน้นเพราะว่าอ่าเลขอย่าฟ้าวให้ปู่เน้นเพราะว่ายังบ่มั่นใจรออีหยังหลายๆอย่างซะก่อน
ค่ะ
เอ่อแก้บนแล้วเนาะพอดีแก้บนแล้วเพิ่นอาจจะมีเซอร์ไพรส์ในส่วนนี้ก็ได้
อื
อ่าแต่ว่าเพิ่นบอกว่าอ่าแก้บนแล้วสิเน้นเพิ่นว่าจังซี่แต่หือแก้แล้วนี่เน้นโลดบ่หือแก้แล้วมือรุ่นมาค่อยเน้นอันนี้ก็เป็นอีกส่วนนึงแต่ว่าเพิ่นบอกว่าเดี๋ยววันแก้บนเดี๋ยวจะเน้นให้ว่าซั่นอ่าวันแก้บนสิเน้นให้อ่ะมาฟังอันนี้บัดนี้มาฟัง
ม ค่ะ รอ รอฟังเนาะ ความฝันเนาะค่ะ
ฝันเมื่อนั้นจำได้ปะที่อ่าเฮาว่าปูน่ะเพิ่นว่ามีคนมานิมนต์ขึ้นรถ
ค่ะ
อ่าทะเบียนทะเบียนลงท้ายสามเจ็ดให้เจ็ดสามของมื้อนั้นก็ลืมเหมือนกันนี่เลย
เธอบอกอ่าตอนบุญพระรวยมาบอกว่า
เจ็ดสามนั่นบ่
เห็นเห็นสามก้อนแล้วก็มาเจ็ด
อ๋อเห็นสามว่ามาเจ็ดบ่
แต่ว่าอีกสองตัวมันมันบ่ชัด
เออสองตัวบ่ชัดมันบ่เห็น
ค่ะแม่นค่ะ
บ่เห็นชัดแต่ว่าเพิ่นเห็นชัดแล้ว
ทั้งสี่ตัวตอนนี้
เห็นทั้งสี่ตัวแล้วเขียนมาโซ่ให้
ค่ะ
เอฟ ซี นะ
เขียนตัวใดล่ะ
ฮะ
เขียนตัวใด
หกอ่า
เลขฝันปู่ร้อยเอ็ดเนาะอยู่ใส่เนาะที่น้องเขียนไว้นั่นน่ะ
นี่ล่ะ บัดนี้มีฮอดตัวอักษรนี่เดี๋ยวนี้แต่ว่าตัวเลขไอ้ทะเบียนรถธรรมดาหรอวะมันก็มีตัวอักษร
ฝัน อาสามกับเจ็ดเนาะตอนนั้นเนาะบัดนี้มาเขียนใส่อีกสองตัว
อืม แม่นแม่น
ค่ะ
เลขทะเบียนบ่ไอ้เขียนเขียนเขียนกระดาษแผ่นใหม่เลยสิได้โซ่ เอฟ ซี เพิ่นสิได้เอาไปเสี่ยง
โอ้ย เอฟ ซี มีแต่ผู้ฝันดีๆตัวไหนนะปู่ร้อยเอ็ดเนาะฝันเนาะ
อืม
ฝันปู่ร้อยเอ็ด
ทะเบียนรถคันมาเอ่อนิมนต์เพิ่นไปสวดอีหยังจักอย่างนี่ล่ะทะเบียนรถน่ะเห็นแล้วเอ๊ะทะเบียนรถนี่สำคัญอยู่ที่เป็นจังไดเราคือฝันเห็นแต่ทะเบียนรถแต่ว่าแปลกดีกันนี่เราคือเห็นแต่ทะเบียนรถแต่มันแปลกเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวรอมื้อนึงเดี๋ยวรอถ้าเขียนก่อนเดี๋ยวสิโซ่รถนะโซ่เลยอืม
ตัวไหน
ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเอาไปตีความเอาไปนั่นเบิ่งเนี่ยอ่าเฮาเขียนทะเบียนรถเต็มเลยเนาะบ่เขียนอ่าเป็นเลขเนาะเขียนทะเบียนรถที่เห็นเลยเนาะ
ค่ะ
หกสอเสือ
สอ
อ่าหกสอเสือสองหนึ่งสามเจ็ด
สอ
อ่าหกสอเสือ
ให้หนูเขียนตามนี้
แม่นเขียนเบิดแล้วเนาะ
หกสอเสือ
เออหกสอเสือว่าซั่น
เอาเธอเขียนมาเลย
ทะเบียนรถมันทะเบียนสั่นตัวหกแล้วก็สอเสือแล้วก็อ่าสองหนึ่งสามเจ็ดตัวทะเบียนรถเปลี่ยนสั่นบ่เคยเห็นเบิ่งทะเบียนรถจักเที่ยบ่หมายถึงบ่เคยเห็นทะเบียนรถบ่แต่มันต้องมีตัวเลขก่อนพยัญชนะบางที่พยัญชนะที่สองตัวพยัญชนะที่ตัวหนึ่งก็แล้วแต่แล้วแต่มันสิมาจังไดแต่ว่าอันนี้เราว่าหกสอเสือสองหนึ่งสามเจ็ดงวดนี้น่ะเห็นเป็นจังซั่นเออแต่ว่าว่ามีมาตำดากตำท้ายดอกไปแยกแยะเอาพี่น้องครับผมไปแยกแยะเอาไปอ่า
นะคะ
ไปจับชนเอานะ
ประกาศ
ไปจับชนเอาแต่ว่าปู่เพิ่นบ่จับชนให้แต่งวดบางนึงก็บ่จับชนให้ก็มานำกันสามตัวนี่ล่ะสองแปดเก้าห้าแต่ว่างวดนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นหนึ่งสามเจ็ดบ่ไอ้หนึ่งเจ็ดสามหนึ่งสามเจ็ดอีหยังซี่บ่ก็บ่รู้คือกันอ่าก็ลองพิจารณาเบิ่งหรือสิความหมายของหกสอเสือนี่มันคืออีหยังก็บ่รู้จักคือกัน
นี่ยัง อ๋อนี่นี่ หกแล้วนี่บ่แม่นเส
เออหกสอเสือที่ไปจุดเฮ็ดหยังบ่มีจุด
เส
บ่มีจุดเลขทะเบียนรถน่ะ
เดี๋ยว
มีขีดตัวเลขทะเบียนรถเป็นขีดมานี่ เลขทะเบียนรถที่มีขีดกลาง
เอาหนูเขียนใหม่ก่อน
นะโซ่รถมันยาวนะ ให้เข้าใจอย่างท่านรถ นี่ครับพี่น้องครับผมเอาเบิ้งกล้องให้แน่เห็นบ่เพิ่นเห็นบ่ พี่น้องเขาเห็นบ่ อย่าลืมนะครับวันที่ ยี่สิบห้านะครับตรงกับวันพฤหัสเดือนนี้นะครับมาร่วมบุญลงท่านน้ำกันมาฟังหมอลำน้ำกันเออเพิ่นที่ผู้ใดอยากมาล่ะสิมาบนต่อบ่เออมาบนบ่ว่าสิเป็นหน้าที่การงานอ่าบ่ว่าสิเป็นอ่าโชคลาภวาสนาอยากมาบนมาบานกับปู่ต่อไปก็ว่ากันไปแต่ว่าในส่วนนี้อ่า เอา
เนี่ยเนาะ เห็นไหม
เพิ่นว่ามีนางรำพร้อมนี่เหรอวะ เพิ่นว่าที่เอานางรำนำแน่ว่าซั่น นางรำรำถวายนำแน่ก็ดีว่าซั่น
หกล้อเสือสองหนึ่งสามเจ็ด ฮะ
เออ
เอาแค่นี้
ขีดอยู่ทั้งหลังตัว ขีดอยู่หลังซอเสีย
หืม
อ่าเรียบร้อยไป เห็นแล้วเนาะ
จ้ะ
อ่าคันเห็นแล้วก็ เดี๋ยวรอบายนะครับบายเพิ่นก็สิปล่อยชุดอ่ารับกองฉลาก
นี่อืม
จะปล่อย บายแรงๆบุละ ไปจะปล่อยชุดรับกองฉลากแล้วก็วันที่ยี่สิบสามนี่ก็เตรียมของที่สิไปเฮ็ดโรงทาน
เน้น แม่นค่ะต้องได้ไปซื้อของ
ว่ามีอีหยังแหน่ อ่าแต่ว่าหาเจ้าภาพอยู่เด้อพ่อพี่น้องหาเจ้าภาพผลไม้ อ่าผลไม้ตั้งผลไม้บนพุ่มอ่าถวายพุ่มถวายหยังเพิ่นจะมีคุณแม่เพิ่นที่เป็นบายสีแล้วเนาะแล้วก็
ค่ะ อ่า
ในส่วนเมื่อเมื่อนั้นก็สิมีนางรำพร้อมสามสิบคน
อ๋อ
นางรำสามสิบคน
อลังการเลยตัวนี้
อ่านางรำสามสิบคนรำถวายปู่อ่าแล้วก็สิ มีมาแจกโรงทานไปพร้อมนางรำล่ะแจกไปเลย
เอา แม่นค่ะลงทานหลายเด้เฮ็ดไปหลายเลยล่ะ
อ่าแต่ว่าบัดนี้ แจกโรงแจกโรงทานนี่เพิ่นสิเฮ็ดโรงทานสามหม่องนะ สามหม่องก็คืออ่าครั้งแรกก็ตรงนี้แหละ เนาะครั้งต่อไปสิเป็นหม่องใดก็ถ้าเบิ่งแต่ว่าครั้งสุดท้ายนี่สิเป็นวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ นะ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ครั้งสุดท้าย
ปีหน้าบ่ปีหน้า ปีหกเก้า
เออ กุมภาพันธ์ปีหน้า
ค่ะบอกคือโดน
หนึ่งกุมภาพันธ์คือปีหน้าแต่ว่ามันก็เหลืออีกบ่กี่เดือนนี่ดอก
ค่ะว่าจะปีใหม่แล้วเนาะ
ครั้งสุดท้ายอ่าก็ ก็สิไปเฮ็ดแก้อ่าสิไปเฮ็ดแก้บนเป็นครั้งสุดท้ายนี่ก็คืออยู่หั่น อ่าเดี๋ยวก็ค่อยเบิ่งไปชั่วที่ฮอดกุมภานี่รวยแล้วเฮา
ค่ะ เหนื่อยวันนี้ก็เอาแล้ว
ถือ ชั่วที่ฮอดกุมภานี่รวยแล้วคันเลขถูกนี่
<laughs>
เออคันเลขถูกรวยละ อ่าโอเคครับผมพ่อพี่น้องอ่าให้โชว์อีกบ่นี่ นี่เด้อ เลขฝันเด้อเลขเลขฝันหรือว่าเลขในนิมิตในอิหยังเพิ่นนี่ล่ะนี่ล่ะนี่ครับเบิ่งเอาอ่า
ค่ะ เดี๋ยวรออ่าเลขตอนบ่ายก็คือล็อกกองฉลากของปู่โอเคจ้ะ
แม่น รอตอนแลงๆนั่นล่ะจะเป็นล็อกกองฉลากจะจะให้ล่างสามหางสี่หางนี่ล่ะ
จ้ะ จ้ะ สามสี่หางเหมือนเดิม
เออ จักสิเว้าลาวเว้าไทยปนกันสามหางสี่หางนี่ล่ะ
เออเอา
แล้วก็สิมีบนให้ด้วย
บนก็ได้ยินข่าวโสกันว่าเม็ดเดียวแท้
บนให้เม็ดเดียวเลยงวดนี้ให้เม็ดเดี่ยวเลยอ่า
อา สุดยอดนี่เลยว่ะ
แต่ว่าผู้ใดสิไปปลูกเกิดบ่เกิดนั่นว่าไปอีกอย่างหนึ่ง
เพราะว่า <laughs>
เพราะว่าลางคนลืมรดน้ำก็บ่เกิดอ่ะโอเคอาจังซี่ล่ะครับก็ให้โชคดีสุผู้สุคนอ้าวอันในส่วนของเอาซ้ำนี่ล่ะเอาซั่นนะมันสิเว้ายาวหลายเขาเจ้าสิเบื่อ